เกมขายเนื้อ โอเค สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ผมพี่กอมแล้วครับ วันนี้จะมาเล่นเกม โนโมกครับ เป็นเกมแม็กแม็กขายเนื้อโอเค เริ่ม โอเค อ้าว เฮ้ย โอเคหนึ่ง สอง สาม เออ สี่ โอเคนะกูห้าห้าโอเค จะเป็นเกมนะ ต้องข้ามไม่ต้องตกแม่น้ำนะ เป็นแม่น้ำเนียนหรือเปล่า โอ้โอ เค ได้ ได้แล้ว เออเออ เออ เออแม่ง กูนอนเนื้อ โอเค โอเค เดี๋ยวคุณนวด นะผมนวดนะทุกคนดู ทุกคนดูฉันนวดมาแล้ววิกรมดู วิกรม เอ้าอีกแล้ว โอเค เกือบ ตายเอ้ยเอา เอา เอา ไอ อี โอเค ได้แล้ว ต้องระวัง ก้อนแม่น้ำสีชมพู โอเค โอเค ซุ่ม โอเค ซึ่งผมจะเล่นเกมระบบก็บอกแล้วครับทุกคน เออ โอเคครับซึ่งเคยเล่นเกมด่านนี้มัน กองมากโอเคขอเพื่อกระดาษก่อน โอ้โอเค เอ้า มา ตายนะ โอเค ต้อง ได้นะ เออ เออ โอเค จะเป็นเรือนี้ เออ เออแล้วเออ ไม่นะ เดี๋ยวสักครู่ก่อน
คลิปนี้ป๊อปกับบิวก็เล่นกระดานโขงกัน พอถึงเวลากิน
จะเป็นไส้กรอก
ป๊อปก็ไปเอาข้าว
อันตรายมาก
และระหว่างที่ป๊อป
แม่งคนไข่เดี๋ยวห่อทิ้ง
กำลังเอาข้าวนั้น
ไม่ได้มานะห่อทิ้งนะ
ภาพวิดีโอก็ปรากฏ และเราก็จะเห็นบางสิ่ง
เออ โนน
ยืนอยู่ด้านหลังของป๊อป ป๊อปเอาข้าวเสร็จ ก็พบว่าเพื่อนของเขากำลังถูกตำรวจรุมทำร้าย ก็เลย drop คลิปเข้าไปช่วยบิวไว้ ทั้งสองก็หนีตำรวจไปได้เป็นอันจบ ดูเหมือนว่าคลิปนี้จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Entity ในด่าน City 17 ทำให้เรารู้ว่าด่านนี้
นี่นะ
ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป คลิปต่อไปมีคลิปป๊อปแกล้งแก้วให้แน่นอน
เรื่องปิดบอกไหม โอเคกดไปเลยอ้าว
Description บอกว่าเป็นคลิปสั้นๆ เราไปดูกันครับ
โอเค โอ้ เที่ย ฮ่าฮ่าสำหรับคุณผู้หญิง อ่ะ โอ้ เออ
ที่อยู่รอบๆบอมแผงบิว ในคลิปนี้ก็จะ
เออ
ยืนอยู่ และเกิดเหตุการณ์ในตอนที่ 1 ที่บิววิ่งอยู่บนต้นไม้ ตำรวจสองคนนี้ไม่ได้มาช่วย นั่งดูมันเฉยๆ ภาพในคลิปเป็นภาพแรกๆ โรบอทแคนดี้ แต่มันจะมีภาพตัดมาช่วงหนึ่ง ที่ทำให้เราเห็นภาพคล้ายๆสูทของจีแมน แต่ก็ยังหาความเชื่อมโยงอะไรไม่ได้ คลิปต่อไปเป็นคลิปที่ 23 ต่อจาก
ตายอีก
ในคลิปนี้
ตายแล้ว ตายอีก ตายแล้ว ตายแล้ว
ได้ไปเอาวิทยุในคลิปมา แล้วก็นำกลับไปยังห้องเลือดที่มีซอมบี้นอนอยู่ หลังจากนั้นวิทยุก็เล่นเสียง
ไม่ทันครับ
ปีศาจ
เดี๋ยว เออ
เป็นเสียงตอนของเกม Half-Life
เออ
จากนั้น
อ๋อ
ก็มีคนพูดเลข
โอเค จบคลิปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย